คิดว่าจากครั้งที่แล้วเราได้เรียนโปรแกรม Photoshop นะครับคิดว่าน่าจะมันเกี่ยวข้องกัน น่าจะเอานำ Photoshop มาประยุกต์ใช้กับการตัดต่อวิดีโอแล้วก็ทำ present ได้ มันน่าจะ match กันครับเลยเลือกมาตรงนี้แน่นอนครับผู้งานที่ทำก็จะทำแบบพวกนี้อยู่แล้วครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากได้รู้เทคนิคนิดๆหน่อยๆที่อาจารย์ก็สอนนะครับซึ่งเราไม่รู้เราจะอ่านจากหนังสือเอาแต่พอมาได้อาจารย์ก็สอนนี่เราจะเข้าใจมากขึ้น เข้ามาตอนแรกก็ดีใจตรงที่ประทับใจเด็กเข้ามาตอนแรกเลย มีคนต้อนรับเราเยอะแยะนะครับ ลงทะเบียนมี ให้คำแนะนำเยอะแยะมาเรื่อยๆกระทั่งอาจารย์สอนก็เข้าใจไปช้าๆไปทีละอย่างละอย่างเป็น step step แล้วก็มีน้อง ช่วยๆกันหลายๆคนครับแล้วก็เพื่อนช่วยเพื่อนก็ยังมีครับก็ช่วยๆกันไป ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากครับ
ค่ะก็คือ จริงๆแล้วพื้นฐานก็คือเป็นโปรแกรม PowerPoint อยู่แล้วนะคะ แต่คิดว่าตัว Movie Maker มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่า PowerPoint เพิ่มขึ้น คือใส่เสียง ใส่ภาพ เคลื่อนไหวได้ทำเป็นภาพยนตร์ได้ค่ะค่ะ คือเหมือนกับว่าเป็นการนำเสนอที่ น่าสนใจมากกว่า PowerPoint ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะค่ะค่ะ จริงๆแล้วอาจจะสงสัยว่าอยู่สำนักการคลังและสินทรัพย์จะเอาไปใช้อะไรได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ถ้าที่คิดไว้นะคะ จริงๆแล้วเวลาที่เราเว็บไซต์เวลาที่เราเข้าไปเว็บไซต์ของส่วนราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เป็นความคิดสร้างสรรค์โดยส่วนตัวนะคะ ว่าเวลาที่เราแนะนำบุคลากรในสำนักเนี่ยค่ะ ก็อยากจะแนะนำเป็น เอาตัวนี้ขึ้นไปไว้บนเว็บไซต์ค่ะ อาจจะแนะนำบุคลากรในสำนักในส่วนงานของเราอะไรเงี้ยค่ะ ภารกิจหน้าที่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ ภาคเอกชนรู้ว่าบุคคลภายนอกที่เข้ามาเว็บไซต์เนี่ยได้ สนใจมากขึ้นเลยค่ะ ดึงดูดความสนใจของบุคคลภายนอกมากขึ้นท่านวิทยากรนะคะ ก็ถือว่ามีความสามารถมากค่ะ เพราะว่าผู้เข้าอบรมเนี่ยมี เขาเรียกอะไรนะคะวัยวุฒิแล้วก็คุณวุฒิที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีทั้งคนที่มีพื้นฐานอยู่บ้างแล้ว กับบางคนก็ยังไม่อาจจะแบบพื้นฐานอาจจะน้อยนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าวิทยากรสามารถที่จะอบรมให้ทั้งคนสองกลุ่มนี้ได้เข้าใจแล้วก็ สามารถปฏิบัติได้จริงอะค่ะค่ะ แล้วก็ตัว TA น้องๆที่ช่วยวิทยากรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ความช่วยเหลือกับผู้เข้าอบรมเป็นอย่างดี
โดยส่วนตัวคิดว่า Movie Maker เนี่ยค่ะสามารถนำไปใช้ได้ทั้ง ในการทำงานแล้วก็ในชีวิตประจำวันส่วนตัวค่ะ สามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะ เพราะว่าทั้งในด้านการทำงานก็สามารถเวลาที่เราไปบรรยายเป็นวิทยากรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถนำในส่วนนี้ไปทำเป็นละครหรืออะไรให้ผู้เข้ารับการอบรมให้ความสนใจกับการบรรยายมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ในส่วนของวิทยากรนะคะ ก็ สามารถบรรยายได้อย่างละเอียดทำให้ผู้เข้ารับการอบรมที่ไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เลยทำให้ มีความรู้ในเรื่องนี้แล้วก็ TA ก็ให้ความช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้า ของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน